สรุปรายงานผลประจำเดือน เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลนาวังเพชร กศน.ตำบลบ่ออิน รับการประเมิน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม และ กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียมพลัส นำโดยนางนภา ชิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และคณะ นายจิราวัฒน์แก้วเกิด นักศึกษากศน.อำเภอสิเกา ได้รับคะแนนสูงสุดในการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับประถมศึกษากลุ่มอันดามัน วันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวจุฑามาศแก้วมี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสิเกา และบุคลากรในสังกัด ร่วมต้อนรับนายกจรศักดิ์เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ในการเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และจัดการเรียนรู้สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง พร้อมมอบเกียรติบัตรการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มอันดามัน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์คมกฤษ จันทร์กระจร รองเลขาธิการกศน.บรรยายเรื่องการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ พร้อมมอบแนวทางการดำเนินงานกศน.และนางคนึงนิตเกตแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดภูเก็ต บรรยายเรื่องการเรียนรู้เชิงบูรณาการกับ To be Number One แก่บุคลากรผู้ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และการจัดการเรียนรู้สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง วันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางมีนาศรีใจ เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย รุ่นที่หนึ่ง ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา กศน.อำเภอสิเกา รับสมัครนักศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นางนุชนาถ นุ้ยกล่าว บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสิเกา จัดกิจกรรม สอง เมษายน วันรักการอ่าน และมอบพะยูนชวนอ่านแก่บ้านหนังสือชุมชน ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง กศน.อำเภอสิเกา นำนักศึกษาทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ณ ชายหาดปากเมง อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง